พี่น้อง <laughs> มันย้อนยังไงไม่รู้นะพี่น้อง ไม่ได้มีแต่ไอ้นี่อย่างเดียวไม่ได้มีแต่โอ้โหถ่ายเมื่อไหร่จะพี่น้องจะเห็นอย่างเงี้ย ไม่ได้มีแต่ไอ้นี่อย่างเดียว มันมีไอ้นี่อยู่ด้วยนะพี่น้อง มันมีไอ้นี่อยู่ด้วย มีมะพร้าว เนาะมีมะพร้าว วันนี้ก็มาเปิดหญ้าออกให้มะพร้าวนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะ เอาไอ้ยา โกฟูซีเนต มาเล่นรอบมันแล้วพี่น้อง ทำไมถึงต้องปลูกมะพร้าวตรงนี้นะพี่น้องเนี่ยมันเป็นร่องลึกตรงนี้ก็ร่องลึกนะพี่น้องเนี่ยตรงนี้ร่องลึก ตรงข้างหลังที่เห็นมืดๆข้างหลังต้นมะพร้าวนั่นก็เป็นร่องลึก เนี่ยถึงที่มันเป็นลักษณะ เป็นโจกลึกเพราะฉะนั้น ก็เอามะพร้าวมาปลูกตรงนี้มันเป็นสันมัน ตรงนั้นมันเป็นร่องลึกเห็นไหมพี่น้องตรงนั้นร่องลึกไหม เดี๋ยวถ้าน้ำ ดีๆปุ๊บน้ำจะท่วมถึงนี่เลยถึงนี่เลย เต็มตรงนี้มาถึงนี่เลย เพราะตรงนั้นถึงต้องปลูกมะพร้าว นี่คือมะพร้าว อะไรนะ มะพร้าวจากโครงการช่างหัวมันนะพี่น้องโครงการช่างหัวมันโครงการพระราชดำริ <coughs> พี่น้องที่มีที่ลักษณะ เป็นไหล่เป็นเนินเป็นร่องเนี่ยอย่างนี้ตรงเนี้ย เป็นร่องลึกนะพี่น้องเห็นไหม ผมถึงปลูกตรงนี้มันเป็นเหมือนเป็นคันอะตรงนี้ลึกเนี่ยลึก ถึงเวลาน้ำจะท่วมมาถึงเนี่ย ผมก็เลยปลูกมะพร้าวไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ข้างหลังนู้นก็เป็นร่องลึกเนี่ย น้ำเป็นร่องลึก เนี่ยเป็นร่องลึกน้ำมันท่วมนะพี่น้องน้ำมันท่วม เดี๋ยวน้ำมันท่วมขึ้นมาจากสระนู่นนะสระนั้นคือที่ดูดน้ำผมนะ เนี่ย ก็คือ เอาตามสภาพนะ แต่อันนี้มันเป็นมะพร้าวของการช่างหัวมันนะ มีการตรวจ DNA ไว้ ถ้าหากว่า พี่น้องปลูกแล้ว มีลูกนะ แจ้งไปให้เขาทราบได้นะเพราะว่า เดี๋ยวคนที่ไปซื้อพันธุ์มาปลูกไม่พอเนี่ยเขาก็จะเอา ลูกของเราเนี่ยไปทำพันธุ์ เนี่ยคือลักษณะ <coughs> ที่มัน ยังไงพี่น้องก็คิดเอาจะปลูกอะไรปลูกอะไรจะปลูกเนี่ยตรงนั้นมันโจกลึกเห็นไหมพี่น้องเป็นโจกลึก ก่อนจะลงไปสระนะตรงนั้นมันน้ำมันหลากมาจาก ที่ผมชี้ให้ดูที่เป็นร่องมาจากตรงนู้นมานู่นมา ไหลมา เป็นโจกลึก ก่อนลงสระ จะปลูก มะพร้าวแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยมะพร้าวขูดนะเป็นมะพร้าวแกง แต่ถ้าพี่น้องจะปลูกให้เลือกแบบที่นี้นะแบบเนี้ยแบบต้นเนี้ย ต้นนู้นก็เหมือนติดเชื้อนะแต่ว่าก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว ต้นนู้นอีกต้นหนึ่ง นู่นต้นนู้น อย่าไปเลือกต้นแบบนั้นนะพี่น้องนะอย่างนั้นอย่าไปเลือก อย่าไปเลือก เพราะว่า ไอ้แบบนั้นอ่ะ มันดูสวยงามก็จริงแต่ว่าพอมันนั่นแล้วมันจะสูงพี่น้องมันจะสูงเร็ว มันสูงเร็ว ไอ้อย่างเงี้ยมันสูงช้า เขาเรียกว่ามะพร้าวข้อถี่ ไอ้แบบนั้นเรียกมะพร้าวข้อห่าง ถ้าพี่น้องนั่นพี่น้องเลือกแบบนี้เลือกแบบข้อทีๆต้นทีๆเตี้ยๆแบบนี้ มันไม่ต้องห่วงหรอกมันมีลักษณะยังไงก็แล้วแต่มะพร้าวยังไงมันก็ไม่ตายนะพี่น้องอย่างเงี้ย มันเหลืองเหมือนติดโรคก็จริงแต่ว่ามันไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอกพี่น้องนี่ดูแทงออดมานี่เนี่ย งาม เนี่ยเลือกเอาแบบนี้ เลือกเอาแบบนี้ แบบนี้มันจะสูงช้าสูงช้า อย่างไอเนี้ยสูงเร็วนะแป๊บเดียวปีนึงนี่ปีนึงนะพี่น้องเนี่ยปีนึงมันสูง ไอ้นี่ยังไม่สูงเท่าไหร่ไอ้สองต้นนี้สูงบึ้ดเลยพี่น้องดูดิเนี่ย ไม่ใช่มันงามนะพี่น้องป้องมันห่าง ป้องมันห่าง ถ้านับทางเนี่ยนับทางมันเนี่ยด้วยกันเนี่ย ว่ามีกี่ทางมันเท่ากันพี่น้องนับแล้วเท่ากันมันเท่ากัน เพียงแต่ว่าไอ้อันนั้นมันมะพร้าวป้องห่าง มันสูงเร็วเพราะฉะนั้นอย่าเอามาปลูก ต้นนี้ต้นไหนนู้นต้นไหมพี่น้องมันไม่เท่ากันใช่ไหม ต้นนี้ต่ำไหม ต้นนี้สูงเนี่ยพี่น้องดูเนี่ยมุมกล้องเท่ากัน อันนี้ยอดเลย อันนี้กลางต้นเห็นไหมพี่น้อง เนี่ยเอาอย่างเนี้ยอันเนี้ยเลือกเอามาแบบนี้เลยเลือกมาแบบนี้เลย เอาต่ำๆต่ำๆไว้ เอาแบบป้องทีอ่ะมันจะต่ำเอ้ยมันจะสูงช้า